Please welcome to Sakol Voradee U S A. Thank you for all your support. Don't forget subscribe, like, share, thumb up. อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola cómo estás? หนึ่งหาวสมาลาโคขวายคอม สุขเสมอมันเสมอมันคือไหม ความเก็บใหญ่ใด ความไข่ใหญ่มีเด้อ พี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคนดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัดเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินของแซ่บๆสิมาทำยำเล็บมือนางหรือว่ายำตีนไก่ยั่วๆไปไปชมกันลีลาทำแซ่บๆกันเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ ชวนมาทำน้ำจิ้มน้ำยำน้ำพันน้ำเมี่ยงเบื้องพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บว่าพี่น้องนี่แหละ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันแล้วก็มาหยวกหยวกให้มันเข้ากัน เห็นว่าจ้า สีสัน เออ เบิงเบิงเบิงดูสีสัน น้ำจิ้มน้ำยำน้ำพันน้ำเมี่ยงสูตรเด็ดเสด็จเสด็จน้องสาอิงต่างหาก น้ำจิ้มน้ำยำน้ำพันน้ำเมี่ยง สูตรน้องสาเห็ดยำใดรับรองว่าผิดหวังแซ่บเจ๋งเลยจ้า ในที่สุดก็ออกมาแล้วจ้า หน้าตาอย่างนี้เลย น้ำจิ้มน้ำยำน้ำพันน้ำเมี่ยง สูตรเด็ดเสด็จเสด็จ Here it is, my seafood sauce, so delicious. โอ้แซ่บเวอร์สุดยอดเลยจ้า มาแล้วจ้า มือนี้ก็สิจวดจวดคือเก่าจะมาทำยำตีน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 ไก่เล็บมือนาง เครื่องปรุงก็มีพร้อมแล้วจ้า มีน้ำยำสูตรเด็ดเสด็จเสดอหอมซอย และเครื่องเทศซอยต่างๆนะคะ มีพริก มีไส้สลาลี่ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูไทย หอมแดง กระเทียมดองกับน้ำขาดบ่ได้พี่น้องมะนาว มะนาวเพื่อมาเติมจี๊ดจ๊าดแต่ว่ามันจี๊ดจ๊าดในน้ำจิ้ม หรือว่าน้ำยำแล้วจ้า มาละเลงกันเลยจ้า น้ำลายแตกมื้อนี้สิพาละเลงยำตีนไก่ยำเล็บมือนางสิโชว์วิธีนะคะ นี่ น้ำจิ้มน้ำยำที่ทำไว้แล้ว ราดลงไปจุดจ้าดพ่อสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันหลายอย่างกระเทียมดองพร้อมกับน้ำใส่ลงไปขาดบ่ได้พี่น้องเทศที่เราหั่นไว้เรียบร้อยตะไคร้ใบมะกรูดพริกหยวกแล้วก็ใส่เซลลี่พริกขี้หนูไทยหอมแดงลงไปหยวกทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยน้ำยำเยิ้มๆพี่น้องเอ้ยแซ่บเบอร์เห็นยำใดก็แซ่บยำนั้นสูตรน้องสาบ่มีเปลี่ยน สูตรน้องสาก็ไม่เปลี่ยนไอ้หยวกหยวกอ่าโคเล่โคเล่เข้ากันพี่น้องเอ้ยโคเล่ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าเนื้อเข้าเข้าเนื้อเข้าสิ่นเข้าตอนนี่แหละพี่น้องมาที่นี่ซิมเบิงสุดแซ่บอร่อยกลมกล่อมบ่มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว เพราะว่าน้ำจิ้มน้ำยำมันเปรี้ยวมันหวานมันเค็มอยู่แล้ว แต่นี้ก็จะใส่ให้เป็นจี๊ดจ๊าดรสชาติหอมหวาน again มันสิเปรี้ยวเลยล่ะพี่น้องบาดนี้แซ่บแล้วแม่นบ่พี่น้องหอมซอยทุกอย่างลงไปแซ่บแล้วเด้มาสิหยังหยังเนาะบาดแท้เนี่ยมาส่งๆเข้ากัน ได้แล้วจ้า ยำตีนไก่แซ่บๆหวานมันเผ็ดเผ็ดนัวนัวยั่วยั่วเลยจ้า มาจ้ายำตีนไก่ยั่ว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 ก็ยั่ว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 เอามามาเด้อแล้วไผ่อยากแซ่บมันนี่ทีเดียวบ้านน้องสาแห่งเดียว โอ้ยแซ่บอีหลี มาโลดมาโลดอืมยำตีนไก่เสดอเสดอหรือว่ายำเล็บมือนางรสเด็ดเผ็ดแซ่บหวานมันอร่อยกลมกล่อมหวานด้วย น้ำกระเทียมดองนะจ๊ะอ่าเสร็จแล้วรออยู่ไรตักเสิร์ฟเลยจ้า จานก็จัดไว้แล้วหวดลงไปดำโลดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อยำตีนไก่เล็บมือนางยั่วยั่วค่ะคุณผู้ชมตัวน้องสาแซ่บแล้วแซ่บเลยบ่มีเปลี่ยนมาโหลดได้แหนมีกระดูกจังสีละพี่น้องมันจังนัว
ท้ายสุดนี้อยากให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี น้องสาวคนนี้บ่แม่นเศรษฐี รับไมตรีดวงใจน้องน้อย น้องสาวไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโชคหายอย่าได้มาพาน ม่านหายอย่าได้มากำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.